DotaMe
โอ้คุณพระ ไม่อยากเชื่อเลยว่านี่จะเป็นเกมแรกที่พวกเราจะเล่นด้วยกันนะ ฉันตื่นเต้นมากเลย แต่จำไม่ได้แล้วว่าครั้งล่าสุดที่เล่นกับเพื่อนคือเมื่อไหร่ เพราะว่าไม่มีใครอยากเล่นเกมกับฉันเลย
อ้าว ทำไมล่ะ
เขาบอกว่าเวลาฉันเล่นเกมฉันจริงจังมากเกินไปก็เลยไม่สนุกอะ
นี่รู้อะไรไหม เพื่อนของเธอน่ะมันฉลาดน้อย ในชีวิตนี้มีสิ่งที่ต้องจริงจังอยู่แค่สองอย่าง หนึ่งคือเวลาเลือกหาแฟนสักคน และอีกอย่างก็คือเวลาเล่นโดตา
โอ้ Brad ขอบคุณนะ คุณนี่น่ารักจริงๆอะ Gao เกาผู้ชาย เกมมาโหลดเสร็จแล้วนะ
ผมจริงจังมากนะเวลาเล่นโดตาและผมคิดว่าทุกคนควรจะเป็นแบบนั้น ถึงเวลาแล้วที่ผู้คนจะต้องหยุดโกหกตัวเอง และยอมรับความจริงได้แล้วว่าโดตาไม่ใช่แค่เกม แต่เป็นกีฬาอย่างหนึ่ง
คุณรู้อะไรไหม Brad ถ้าคุณไปวิดีโอใน YouTube ฉันก็จะกดไลค์แชร์และ Subscribe คุณแน่ๆ
โอ้ขอบคุณมากนะ ผมก็คงจะตามไปคอมเมนต์ทุกวิดีโอของคุณอย่างแน่นอน
โอ้
จริงเหรอ เขาพูดแบบนั้นจริงๆเหรอ จริงดิ เขาเอาด้วยเหรอ เออ แล้วโอเว่นนะเอาด้วยป่ะ โอ้โห เย็ดแม่เขาก็เอาด้วยเหมือนกันเหรอ รวมแล้วก็มีนายชั้นโอเว่นแล้วก็คริสใช่ไหม นั่นเยี่ยมไปเลยอ่ะ นั่นเยี่ยมไปเลยเพื่อน ไว้ใจฉันได้เลย ใช่ เหมือนกับที่ฉันเคยพูดไง นายไว้ใจฉันได้เสมอแหละ ใช่ <laughs> ไม่มีปัญหา บายแจ็คกี้ บาย อืมอ้อยอืม อืม
นั่นน่ะ
ใช่
คนนั้นเหรอ
ใช่คนที่เธอเข้าใจนั่นแหละ
อ๋อแต่แต่ว่าทำไม
ก็ฉันเคยบอกแล้วไงว่าแจ็คกี้ชานน่ะเป็น สัญญาณมาแล้ว นี่เดี๋ยวค่อยแดก
โอเคเพื่อน ฉันเลือก Invoker นี่แมตช์จัดอันดับนะ เพราะงั้นเลือกดีๆ
ไม่ต้องบอกหรอก ฮะโชคดีชะมัดเตรียมพบกับ Blink แล้วก็ Black King Bar ได้ในสิบห้านาที
ใช่และฉันก็จะเลือกริกกิ
ไม่เอา carry แล้วเกาเชื่อใน late game ของฉันสิ
โอเคงั้นฉันจะเล่น support
ไม่ก็เราต้องการตัวแท้ง
โอเคถ้างั้นเลือก Vengeful Spirit นะ
ฉันบอกว่าแท้งไม่ใช่แก๊ง
เออเกากอโทษงั้นถ้าเป็นเอ่อ Undying อะ
ไม่เอาตัว skill หมู่แรงๆอ่ะ
Tiny
Gao เลือกตัวแท้ง
แมกนัส
อาศัยเลเวลมากเกินไป
Lich King
ใช้ mana มากเกินไป
Centaur
พึ่งมีด blink มากเกินไป
เอ่อ Pit Lord
นั่นยังไม่อัพเข้าโดต้าสอง
เอ่อ Spirit Breaker
อย่าเยอะได้ไหมเกาฮะ
Alchemist อะ
ฉันคิดว่าเราไม่ต้องการ carry เพิ่มนะ
ใช่
เอางี้ละกันฉันจะไป jungle ด้วย Axe
ขอบคุณ
ขอบคุณ
Prepare for battle.
โอเค Karen เธอไปเลนล่างนะเดี๋ยวฉันจะไปกลางเอง
ไม่ Brad ฉันจะไปเลนกลาง
ไม่ต้องห่วงเกาจะคอยช่วยเหลือเธอที่เลนล่าง
แต่ฉันเล่นแต่เลนกลางนะขอร้องล่ะ Brad
คุณก็รู้ว่าผมซื้อขวดมาแล้ว
ไปเลนล่างซะ Brad เวลากำลังจะหมดแล้ว
ฮะพวกเขาเลือกพัด หวังว่าเขาจะมากลางนะจะได้กินไก่ซะหน่อย ฮะ
Brad ไปจากเลนกลางซะ
Thirty seconds to battle.
ย้อยบ้าจริงฉันว่า ฉันโดนเสี้ยนตำนิ้วอ่ะ โถ่เอ้ยให้ตายสิเฮ้ยเกาเรามีที่คีบหรือว่าอะไรทำนองนี้มั้ยฉันต้องเอามันออกมามันเจ็บมากเลยนะรู้มาเฮ้ยโอ้ยอ๋อ
ทนไม่ไหวแล้วโว้ย
โอ้ย เฮ้ย
ไปจากเลนกลางซะไอ้
โอ้ยอ๋อ อ๋อ อ๋อ
กากกับขวดโง่ๆของแกด้วย
อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อ
แกไอ้หน้าเหมือนโลด้าเอ้ย ขอให้สนุกกับเลนล่างก็แล้วกัน
อืมนิ่งอยู่นานคอยดูสถานการณ์แล้วค่อยไปช่วยอืมเออแข็งใจไว้นะเพื่อนเธอไม่ได้ตั้งใจหรอกหน้านายไม่เหมือนโลด้าสักนิดนะ ดีที่ยังไม่ตาย
ฉันตกหลุมรักเข้าซะแล้ว
เอ้าโดนกระทืบจนปัญญาอ่อนซะละ
做神仙，神仙好，自由自在乐逍遥。
เอาละกลับมานั่งได้แล้ว
ครับครับมาแล้วครับ
ครับครับมาแล้วครับ